สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะ เมษายน 2567 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะยังคงเป็นวันปีใหม่ไทยอยู่วันสงกรานต์นะคะพี่น้องคะมีความสุขนะคะเยอะๆเลยแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็น่าที่จะเป็นวันครอบครัวนะคะใครที่มีบุตรหลานนะอยู่ต่างจังหวัดก็น่าจะกลับกันมาหมดนั่นแหละค่ะนะคะขอให้พี่น้องมีความสุขทุกคืนวันนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะพี่น้องจ๋านะสาธุด้วยนะคะบุญกุศลหนุนนำค่ะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลายังไงแล้วการใช้ชีวิตประจำวันก็ต้องไม่ประมาทเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้ะเอาละค่ะมาดูดวงรายวันกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนี่นะคะขึ้นไพ่7ถ้วยมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะพี่น้องคะที่จะทำหลังสงกรานต์นะคะก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องจ๋าเราก็จะต้องเอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะคิดหลายเรื่องได้นะคะแต่ว่าเวลาทำทีละเรื่องนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นก็ยังคงที่จะทำงานนะมีลูกค้านะคะพี่น้องขารัวๆเลยนะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีในลักษณะของการออเดอร์เข้ามานะคะที่จะสั่งสินค้าเรานะคะ เจอหุ้นส่วนที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็มีความรู้สึกเบื่อเซ็งจังนะคะสงกรานต์ปีนี้เซ็งมากเลยนี่อย่าเซ็งค่ะนะคะใครรอเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ก็มาว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดีนะดีนะในวันที่15นี้นะคะมีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งลูกค้านะคะ มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาก็ลงมือทำนะคะเหลือแต่ลงมือทำนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะหรือมีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข7249 7249ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะดูกันค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะขึ้นดาบสมมงกุฎความหมายก็คือน่าจะมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้แต่ว่าในวันพรุ่งนี้สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้แล้วนะคะ เริ่มที่จะคลี่คลายนะผ่อนคลายนะคะและก็นะคะปัญหาต่างๆก็โดนจัดการว่าอย่างนั้นนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์นะคะรอท่าทีรอจังหวะรอโอกาสเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่ก็สงกรานต์แล้วนะคะจะมาขอเราหรือเปล่าประมาณนี้นะคะส่วนใครที่รอในเรื่องของการเงินก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีผู้นำช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวิธีการหาเงินหรือเม็ดเงินนะคะเข้ามาแน่ในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะสุดท้ายแล้วก็มีในเรื่องของการงานกิจการนะคะยังคงที่จะดีอยู่ใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็มีความรู้สึกว่าจะมีงานเข้านะในวันพรุ่งนี้มีโปรเจกต์งานเข้ามาให้กับพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข19แล้วก็15 19แล้วก็15ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารนะ The Sun นี่โชคดีค่ะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องวันอังคารนะคะบางท่านก็อาจจะยังจิตตกอยู่คิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่าประมาณนี้นะคะยังไงแล้วเนี่ยไม่ว่าใคร จะคิดแบบไหนอย่างไรนะคะป้าหมอว่าพี่น้องวันอังคารดวงเปิดดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะส่วนใครที่สุขภาพไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้หายแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะเริ่มหายแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็เรื่องของการงานก็เหมือนกันการงานก็ดีค่ะตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์นั่นหมายความว่างานโปรเจกต์งานคิดการนะคะในส่วนของกิจการขยับขยายมีโอกาสสูงเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราก็ได้ค่ะส่วนนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1954 1954ค่ะขอให้เห็นดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นไงคะไม่สบายหรือเปล่าปวดหัวปวดไมเกรนไหมคะอากาศร้อนนะโดนน้ำโดนอะไรเข้าไประมัดระวังเลยนะคะ มีโอกาสกำเริบได้นะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ส่วนพี่น้องวันพุธกลางวันหลายท่านก็ยังคงอยู่ในครอบครัวนะอย่างอบอุ่นเนี่ยนะคะบริวารครอบครัวก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ10ถ้วยบางท่านก็อาจจะต้องเดินทางกลับไหนนะคะไปเริ่มงานใหม่ละนะคะไปทำงานเหมือนเดิมละนะคะพี่น้องคะแต่ไปในเที่ยวนี้ก็คืออารมณ์ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินหลังจากใช้เงินหนักๆนะคะแล้วก็กังวลเนาะแต่ว่ายังมีเม็ดเงินยอดเงินหมุนเข้ามาแน่นอนค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันก็จะได้กังวลค่ะพี่น้องค่ะนะคะไปเริ่มงานใหม่ทำงานใหม่นะคะลุยๆต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข12นะคะแล้วก็02ค่ะ1202ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนะคะขึ้น6เหรียญ สำหรับ6เหรียญนั้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินละนะคะมีถึงเวลาที่จะต้องใช้หนี้เขาถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ต่างๆก็ไม่ต้องกังวลค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะนอกจากว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินแล้วเราก็สามารถจัดการในเรื่องของการเงินได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายพี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์นะคะพี่น้องคะ มีความรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยที่จะลงตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมากกว่าเราฉะนั้นไพ่ก็บอกแล้วว่าให้เราใช้ความรักความเมตตาและให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวซะนะคะสำหรับราชินีถ้วยเนาะทุกอย่างนะมีความรู้สึกว่าแพ้ในเรื่องของความรักความเมตตาค่ะนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเป็นเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6354 6354ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเป็นยังไงเล็งเงินอยู่ก็มียอดเงินเข้ามาแหละนะคะในวันพรุ่งนี้มองวิธีการหาเงินก็มีเงินกองอยู่จริงๆนะคะพี่น้องคะและทุกการเดินทางก็มียอดเงินนะคะพี่น้องคะเรื่องเงินแจ่มเลยนะคะมีปฏิภาณไหวพริบนะคะมีสติปัญญานะคะเป็นเลิศนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้คิดอะไรก็แล้วแต่มักจะเป็นจริงนะคะพี่น้องคะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งงานและเป็นไปในทางที่ดีนะคะทุกเรื่องอย่างที่พูดมาแล้วเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 4นะคะแล้วก็2 1 5 4 2 1ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเป็นไงคะมีความรู้สึกว่าโอ้ยสงกรานต์นี้ฝืดเงินจังนะคะเฮ้ยเงินเข้าไม่ทันหรืออย่างไรนะคะพี่น้องค่ะนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะพี่น้องวันศุกร์หลายท่านก็น่าที่จะนะคะเริ่มงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วก็เดินทางเนี่ยไหมคะไปทำงานละนะคะดูว่ามาชาร์จแบตเนาะแล้วก็มีพลังเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะเนาะ เดินทางและประสบความสำเร็จเดินทางในเที่ยวนี้นะคะ มาทำบุญนะคะมาไหว้บรรพบุรุษมาขอพรนะคะกลับไปก็ปัญหาอุปสรรคก็จะหมดไปนะคะได้บุญได้พรไปเต็มเลยสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของการเงินก็ไม่ต้องไปเครียดมันค่ะพี่น้องค่ะนะคะหมดหาใหม่เอานะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะ อาจจะเป็นเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 5แล้วก็49 55 49ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์โชคดีมีเงินเข้าโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะปีใหม่ไทยแล้วนะคะพี่น้องโชคดีแน่ในวันพรุ่งนี้นะทำงานแล้วนะส่วนใหญ่ก็ทำงานนะคะและก็มีความรู้สึกว่ามีคนทิ้งภาระงานไว้กับเราด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะยังไงก็ทำไปค่ะเงินมาใหญ่เลยนะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะโชคดีมีเงินก้อนเข้ามาโชคดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอยได้ด้วยนะคะ โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีคู่แท้เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1052 1052ค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ